สวัสดีครับ วันนี้พ่อควานได้มาอัปเดตคุณยายค่ำคูณนะครับ ตอนนี้ก็เวลา 15:47 น.นะครับ ของวันที่ 15 นะครับ วันนี้ คุณยายค่ำคูณได้ล้มตัวลงนะครับ วันนี้ ตอน ทำการรักษานะครับ ซึ่ง ผลการรักษาข้างในลำคอคุณยายไม่มีอะไรนะครับ คุณหมอได้นำเลือดไปตรวจอีกครั้งครับ กลัวคุณยายเป็น วัณโรคช้างนะครับ เพราะคุณยายมีเลือดออกมาแถวลำคอนะครับ ซึ่งพ่อควานได้ใส่สายสเตย์นะครับ ตอนนี้ ใส่ไว้ครับกลัวคุณยายล้มนะครับ ถึงจะได้ล้มไปตอนช่วงบ่าย 2 โมงนิดๆนะครับ พ่อควานไม่ได้ถ่ายไม่ได้อัปเดตไว้ให้นะครับ เพราะมันเป็นกฎของทางโรงพยาบาลครับ ห้ามถ่ายตอนการรักษานะครับ อันนี้พ่อควานได้ถอดน้ำเกลืออะไรออก แล้วก็พ่อควานก็ได้มาอัปเดตให้ดู ให้ฟังกันนะครับ ว่าอาการคุณยายเป็นยังไงมั่ง ตอนนี้ก็ เริ่มมีตาที่ แจ่มใสนะครับ ตาแจ่มใสแต่ก็อาการก็ ไม่ค่อย สู้ดีเท่าไหร่ครับ ถ้าเปรียบเป็นคนก็น่าอยู่ห้อง ICU อะครับ <laughs> ก็ยังอยู่ในห้อง ICU อะครับ ตอนนี้ มันจะมืดๆหน่อยนะครับ วันนี้ไฟดับ ฝนตกนะครับ ตกช่วง บ่าย 3 โมงกว่าๆไฟดับครับวันนี้ ผลเลือดเห็นคุณหมอบอกต้องรอมาสักวันอังคารนะครับ ช่วงวันอังคารนะครับ จะได้เห็นผลเลือด จะได้รู้ว่าคุณยายเป็น วัณโรคช้างหรือเปล่าหรือว่ายังไงหรือว่ามีแผล แต่คุณหมอ สันนิษฐานว่าแผลในลำคออาจจะใหญ่นะครับ เป็นแผลอักเสบหรือแผลกว้างนะครับ วันนี้มีเลือด คุณยายไหลออกมาเยอะนะครับ แถวช่วงปากนะครับ ตอนที่คุณยายล้ม ตอนนี้ก็ได้ใช้ลอกดึงอยู่นะครับ ตอนนี้ก็เฝ้าอาการเรื่อยๆครับเฝ้าอาการอย่างใกล้ชิดนะครับ พอดีจะมีหมอเวรเข้ามาเฝ้าอาการอย่างใกล้ชิดนะครับเฝ้าอาการคุณยาย ของวันนี้ เดี๋ยวมียังไงพ่อควานจะอัปเดต ให้ดูทุกๆชั่วโมงหรือว่าทุกการเคลื่อนไหวของคุณยายค่ำคูณนะครับ พ่อควานขอลงคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ